สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหาไอ้ เสื้อเชิ้ตผู้ชายแขนสั้นนะครับ เน้นลายสก๊อตล้วนๆนะครับ เป็นงานตัวนี้เป็นงานของญี่ปุ่นนะครับ เป็นงานญี่ปุ่นเป็นลายสก๊อตล้วนๆครับ เน้นไซส์ S M L XL ประมาณนี้ครับไซส์แบบกลางๆ แบบไซส์แบบคนไทยขายนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ สินค้าเป็นสินค้าที่สวยๆนะครับ เกรด A นะครับ งานญี่ปุ่น ลายสก๊อตล้วนๆนะครับ สวยทุกตัวสวยทุกตัว งานลายสก๊อตเป็นงานที่ขายง่ายๆครับ ขายได้ทั้งปีนะครับ ขายได้ทั้งปีไม่มีเอานะครับ ขายได้ตลอดนะครับ ไซส์ก็เป็นไซส์คนไทยนะครับเนี่ยไซส์คนไทยสวยๆครับ S M L XL ประมาณนี้นะครับ ไซส์ที่ขายง่ายๆสวยๆทุกตัว เราจะคัดมาเฉพาะ ลายสก๊อตล้วนๆนะครับลายสก๊อตล้วนๆ เป็นงานญี่ปุ่นนะครับ เป็นงานญี่ปุ่นสวยๆเลยนะครับ <coughs> เป็นงานที่ขายง่ายๆครับ ขายได้ทั้งปีลายสก๊อต เพราะทางร้านก็ขายเองครับ ขายร้านขายเองแล้วขายดีด้วยนะครับ ขายดีขาย ได้ตลอดไม่เคยมีเอานะครับ โอ้โหสวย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  ลายสก๊อตล้วนๆเป็นงานที่ขายง่ายๆครับ ขายง่ายๆ ขายได้ทั้งปี โอ้โหสวยทุกตัว สวยๆแจ่มๆ มักเน้นไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ครับประมาณนี้นะครับใครมีลูกค้า ประมาณนี้อยู่จัดได้เลยนะครับ งานแบบหัวผ้าสวยๆนะครับ สินค้าไม่มีเปื้อนนะครับ สินค้าไม่เปื้อนไม่มีตำหนินะครับ สินค้าเรารีดให้เรียบร้อยนะครับรีดให้เรียบร้อย เอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ สวยแบบลายแบบสกอตแบบลายแบบคลาสสิกคลาสสิกขายง่ายๆนะครับ สีแดง สวยทุกตัวนะครับ สวยทุกตัว สินค้าเราส่งให้ทั่วไทยนะครับ สินค้าให้ส่งให้ทั่วไทยนะครับ ส่งวันสองวันก็ถึงแล้วนะครับ ส่งให้ทั่วไทยนะครับ สินค้าสวยๆทุกตัว สินค้าเราคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อยไม่มีตำหนินะครับ สินค้า เอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ แขวนขายได้เลย เดี๋ยวดูตัวอย่างให้สัก50ตัวนะครับ ตัวอย่างประมาณ50ตัวนะครับเดี๋ยวจะไปไวๆเลยนะครับ โอ้ทุกตัวเลย สินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับ สินค้าพร้อมขายได้เลย ทางร้านรีดให้เรียบร้อยนะครับรีดให้เรียบร้อย โอ้สวยลายนี่สวยจังสีสดๆนะ summer summer สีสดๆงานสก๊อตเป็นงานที่ขายง่ายๆนะครับขายง่ายๆแล้วเป็นลายที่คลาสสิกนะครับใส่ได้ตลอดใส่ได้ทั้งปีนะครับลายสก๊อต Uniqlo ก็มีแบรนด์ Uniqlo ก็มา ลายสก๊อตล้วนๆนะครับลายสก๊อตล้วนๆโอ้ยสวยทุกตัวแจ่มทุกตัว ใส่ M ใส่ L เยอะนะครับใส่ M ใส่ L เยอะ เห็นไซส์คนไทยครับ สวยๆทุกตัวเลย ดูตัวอย่างประมาณสัก50ตัวนะครับอีกประมาณ50ตัว ลายสก๊อตล้วนๆนะครับลายสก๊อตล้วนๆสินค้าที่ หายากครับลายสก๊อตล้วนๆเป็นงานญี่ปุ่นนะครับงานญี่ปุ่นลายสก๊อตล้วนๆ โอ้ยลายสวยๆทุกตัวละลายแบบคลาสสิกคลาสสิก โอเคครับประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นงานญี่ปุ่นนะครับเป็นลายสก๊อตล้วนๆครับเป็นสินค้าที่ขายง่ายๆนะครับขายได้ทั้งปี สินค้าที่เรา รีดให้เรียบร้อยครับสินค้าเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับสินค้าเป็นตัวสินค้าที่ขายดีๆนะครับตัวนี้ขายดีๆขายดีมากๆเลยนะครับผมถ้าใครสนใจยังไงก็ทักมาได้เลยครับติดต่อมาได้เลยนะครับโทรมาติดต่อได้เลยนะครับสินค้ามีพร้อมส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ